สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกอีกเช่นเคยนะคะ คือตัวนี้เป็นพาไรโซที่เราตัดมาชำนะคะ อันนี้คือต้นแม่ นะคะ ก็ตอนนี้ต้นแม่ก็รักษาเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องจะโทรม นะคะ อันนี้โดนหนอน โอเคค่ะ อันนี้โดนลูกฟาด <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็ออกใหม่ ทีนี้ต้นที่เราตัดมาชำนะคะ ก็ใบแรกก็ไม่สวย ใบสองก็ไม่สวย อันนี้กำลังจะออกมาใหม่นะคะ เราเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนวัสดุปลูก นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ กุ้ง ซึ่ง ในนี้มันเป็นสแฟกนัมมอสกับเพอร์ไลท์แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวัสดุปลูกกันนะคะ ซึ่งมันเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ mix ไปแล้วเนาะ ก็ในนี้ก็จะมี ดิน TGS นะคะ 2 ส่วน แล้วก็มีดินส้มนะคะ คือมันจะหมดแล้วก็เลยใส่ไปเลย <laughs> นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ถังซ่านสโตนนะคะ แล้วก็มีเพอร์ไลท์ มีหินภูเขาไฟนะคะ โอ้ใส่ครบสูตรมาก แล้วก็ อ๋อ เราเหลือตัวอะไรนะ ดิน หนึ่งตัวที่เหลือเนาะ เราก็ใส่ไป ไอ้เป็นดินอะไรนะ ดินญี่ปุ่น จำชื่อไม่ได้อะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ พอดีช่วงนี้เรากำลังจะทำโรงเรือน ดินคานุมา ลืมชื่อไปชั่วขณะ ใช่ แต่ว่าจะเห็นว่ามีไม่เยอะอะ เพราะว่าเราเหลือนิดเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนวัสดุ ปลูกนะคะ ทั้ง2ตัวนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์ถึง1 เดือนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนวัสดุกันก่อนเนาะ นี่ค่ะ เมื่อเอาต้นออกจากกระถางนะคะ ก็ดูว่าเฮ้ยน้องรากโอเคแล้ว ต้องบอกว่ามันมาจากต้นชำเนาะค่ะ ก็รากพอสมควรแล้วก็ยาวแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างมันออกนะ แล้วก็ จะทำการ ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวส่วนอีกตัวหนึ่งพาเลโซเราจะแช่น้ำยาอมฤตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราล้างแล้วก็เปลี่ยนกระถางต้นนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราก็ผสมน้ำที่เอาไว้แช่นะคะ เนี้ย ก็ได้มาจากสูตรพี่อุเนาะ ก็น้ำประมาณ1 ลิตรนะคะ ในนี้ก็มี3ตัวนะคะ ก็คือตัว HB101 อ่ะใช้ 1 cc เนาะคะ แล้วก็ ตัว ซันโทนิกนะคะ อันนี้ ใช้ครึ่ง cc 0.5 cc นะคะ แล้วก็ เอิร์ธรูท นะคะ เราใช้2 cc นะคะ แล้วก็ได้นี่มาละ แล้วเดี๋ยวจากนี้ก็จะเอาตัว ก้ามกุ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก้ามกุ้งด่างมาแช่เนาะ ล้างไปแล้วนะเนี่ยรอบหนึ่งเดี๋ยวนะไม่เป็นไร เราก็ แช่ อุ๊ยเปื้อนอะ แช่ทั้ง นี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงคือพาเลโซนะลืมเอาออกเดี๋ยวเอาออกก่อนนะ เราเห็นว่านี่นะคะ มันสามารถแยกได้นะเดี๋ยวเราจะลองแยกนะคะก็จะตัด โอเค เราที่2ต้นแล้ว เราจะแช่ ค่ะแล้วก็ ตัวพาไลโซของเรานะคะเมื่อกี้ไปล้างออกมาก็ รากโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราแช่ให้มัน ออกยิ่งขึ้นเนาะ จริงเราน่าจะใช้ที่เป็นกระถางแช่แต่ว่า ไม่เป็นไร จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้นะคะของเราอาจจะไม่ได้แช่ทั้งวันนานเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดสดใช่ไหมโอ้ไม่ตัดสดอันนึงแต่ก็มันแยกกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแช่ประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่กระถางเนาะ ค่ะตอนนี้ก็แช่มาแล้วประมาณ2ชั่วโมงนะคะตอนแรกว่าชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไม่ได้สัก2ชั่วโมงเนาะค่ะขั้นต่ำเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะมาผึ่ง แล้วก็ ในส่วนของตัว น้องกุ้งที่เราตัดนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้ บางคนใช้ปูนแดงใช่ไหมคะแต่ว่าปูนแดงก็มันจะมีเขาเรียกว่าความร้อน ของมันเนาะทีนี้เราอะใช้แบบง่ายๆก็คือใช้ เบตาดีนนะคะเดี๋ยวทาที่แผลเนาะ เดี๋ยวเอาออกก่อน ฟึบ ก็จะมีแค่ตัวกุ้งเนาะที่ โอเคค่ะ ก็รอให้แห้งสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราใช้อันนี้ทาที่ แผลที่เราตัดนะคะหลังจากนั้นก็เราก็จะเข้าสู่ขบวนการปลูก นะคะ โอเคค่ะเริ่มแห้งแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราเตรียมกระถางนะคะใส่หินภูเขาไฟเอาไว้รองก้นแล้วก็ เดี๋ยวเอาลงก่อน ปึ๊บ นะคะเนื่องจากของเราไม่ใช่เป็นไม้ชำเนาะรากมันออกมาโอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ อุปกรณ์วัสดุปลูกที่ใช้ก็จะเป็นสแฟกนัมมอสนะคะผสมกับหินภูเขาไฟแล้วก็ใช้ดินของวิวเนาะ TGS นะคะแล้วก็ในนั้นก็ใส่อะไรนะ หินสีส้มใช่ไหมคะหินสีส้ม ทั้ง sandstone แล้วก็อะไรอีกแบบ เพอร์ไลท์นิดหน่อย นะคะคือเป็นเอาที่เหลือ มาใช้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้กันนะคะถังนี้เดี๋ยวเราใส่ตัวกุ้ง กุ้งตัวไหนดีกุ้งตัวนี้ก่อนดีกว่า กุ้งตัวนี้นะคะ โอเคถังนี้นะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปลอง โอเคค่ะรากมันค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะคะเราไม่ได้ ทำการชำเรียกรากเนาะเป็นเราเรียกว่า booster ดีกว่าค่ะ วันนี้จะมา booster เปลี่ยนที่อยู่ให้น้องนะคะก็เลย ไม่ต้องใช้วัสดุที่เป็นแค่สแฟกนัมมอสกับ เพอร์ไลท์นะคะก็จะมีดินบางอย่างเข้าไปด้วย นะคะ ปึ๊บ อุ้ยไม่น่าจะพอ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ต้นเล็กเดี๋ยว ต้นเล็กใช้แก้ว กาแฟเจาะรู โอเค เหมือนไม่น่าจะพอวัสดุเดี๋ยวค่อยไปปรุง ปึ๊บ เรา booster เขา นะคะ โอเค แต่ก็ให้มันเป็นอะไรที่โปร่งๆนะคะเดี๋ยวเราลองดูว่าวิธีนี้เป็นยังไงเนาะ <laughs> เราก็ลองเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวถังใหญ่ไม่พอเดี๋ยวขอไปปรุงเพิ่มก่อนนะคะ โอเคค่ะไปเติมมาละโอเคเดี๋ยวเราใส่ โหตัวนี้คือแบบรากเขาโอเคมากเลยแต่เราแค่จะมา booster เขาเนาะ โอ้เดี๋ยว พาไร่โซ่ เป็นไม้ที่ ง่ายมากค่ะโตไวมาก เรารู้สึกว่าเราเลี้ยงมาไม่กี่เดือนคือเราตัดชำ หลายละ ตัดชำได้หลายขายไปเยอะโอ้โหของจองมาก แล้วก็ ต้นแม่ที่ดูต้นคลิปอะเรากะว่าจะยัง ไม่ชำอีกไม่ตัดอีกเพราะว่า สงสารเขาไม่น่าจะพออีกหน่อยนึง อันนี้ใส่เป็น ดิน TGS ที่เราปรุงไว้ตอนแรกอย่างเดียวดีกว่า แล้วก็กดน้องนิดหน่อย บัง บัง นี่ โอเค โอเคทีนี้เราก็รดน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพรมด้วยน้ำที่เราแช่มาสักครู่นี้เนาะแล้วก็น้ำที่เหลือก็สามารถที่จะเอาไปพรมรดต้นไม้ได้นะคะโอเคเดี๋ยวทำรดน้ำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวตั้งโชว์แล้วเอาให้ดูค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะรดน้ำเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าอีกสัก1 เดือนเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะจากการที่เรา นอกจากเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วเนาะแล้วเราก็ยังแช่น้ำอมฤตด้วยนะคะเดี๋ยวดูซิว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ